ครับก็คือสรุปง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งเป็นภูมิแพ้แบบแบ่งตามระบบร่างกายแล้วกันเนอะแบบง่ายๆเลยก็คือแบ่งเป็น4ระบบหลักๆนะครับก็คือ1ระบบทางเดินหายใจนะก็คือภูมิแพ้จมูกนะครับภูมิแพ้จมูกหรือภูมิแพ้อากาศนะครับแล้วก็2ก็คือโรคหืดหรือโรคหอบหืดที่เราชอบเรียกกัน2โรคเนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มแรกคือระบบทางเดินหายใจกลุ่มที่2ก็คือระบบทางเดินอาหารก็คือการแพ้อาหารนะครับอาการอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีการหลายรูปแบบมากเลยเนี่ยก็จะมีอาจจะมีคลืดคลาดมีลมพิษเป็นผื่นแห้งๆแดงๆคันๆหรือบางคนมาด้วยถ่ายเป็นเลือดหรือท้องเสียเรื้อรังก็ได้นะครับสำหรับกลุ่มที่3ครับก็คือกลุ่มระบบผิวหนังเนาะก็จะมีอยู่2โรคด้วยกันก็คือโรคลมพิษกับโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอีกอันนึงเนี่ยอีกกลุ่มนึงที่เราแบบอาจจะเจอได้บ้างก็คือกลุ่มพวกแพ้ยาแพ้วัคซีนนะที่มีประเด็นอยู่ช่วงนี้หรือว่าแพ้พวกสารทึบแสงเวลาเราไปเอ็กซเรย์อันนี้ก็เจอได้เหมือนกันก็ถือเป็นโรคภูมิแพ้อีกกลุ่มนึงแต่ว่าเราอาจจะเจอไม่ได้บ่อยครับ ครับสำหรับการดูแลรักษาเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยพูดรวมๆกันเลยนะครับเพราะว่าจริงๆหลักการก็เหมือนกันนั่นแหละสำหรับหลักการแรกนะครับของการดูแลรักษาคนที่เป็นภูมิแพ้1คือคุณก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นเพราะอย่างที่บอกไปนะครับก็คือโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากสิ่งที่เราแพ้ใช่ไหมครับหรือว่าสารก่อภูมิแพ้หรือว่าสิ่งกระตุ้นที่เราแพ้เนี่ยได้รับเข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุก่อนก็คือรักษาที่แบบต้นเหตุเลยก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติคุณเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะครับหรือว่าจะเป็นโรคหอบหืดหรือว่าโรคภูมิแพ้จมูกเนี่ยสารก่อภูมิแพ้ที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆในคนไทยนะครับก็คือ1ไรฝุ่นเลยอันดับ1 2ก็คือแมลงสาบ3ก็คือพวกขนสัตว์เลี้ยงเนาะขนสุนัขขนแมวที่เราเลี้ยงกันบ่อยๆเนี่ยแล้วก็พวกละอองเกสรหญ้าละอองเกสรดอกไม้เชื้อราพวกนี้คือสารก่อภูมิแพ้ที่เรามักจะเจอในคนไทยทั้งหมดการจัดการสารก่อภูมิแพ้การจัดสภาพแวดล้อมให้สารก่อภูมิแพ้พวกนี้ลดลงน้อยที่สุดเนี่ยเหลือน้อยที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญส่วนใหญ่เนี่ยที่อย่างที่บอกว่าอันดับหนึ่งของคนไทยเราคือแพ้ไรฝุ่นใช่ไหมครับยกตัวอย่างการดูแลง่ายๆก็คือการจัดการเรื่องของชุดเครื่องนอนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มถ้าคุณใช้ชุดเครื่องนอนแบบธรรมดาที่ใช้อยู่ทั่วๆไปเนี่ยจะต้องเอาไปซักนะครับซักเสร็จเอาไปแช่ในน้ำร้อนอุณหภูมิ 60 ถึง 70 องศานาน 20 นาทีนะครับไรฝุ่นถึงจะตายนะครับแล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆในห้องนอนอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเอาออกให้หมดอย่าให้มีแบบเป็นที่เก็บฝุ่นหรือไรฝุ่นไว้นะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถใช้ชุดเครื่องนอนกันไรฝุ่นได้มันก็จะช่วยได้อันนี้ก็คือตัวอย่างของการจัดสภาพแวดล้อมหรือหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่คุณแพ้หรือบางคนแพ้อาหารใช่ไหมครับหลักการง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าเป็นการแพ้แบบรุนแรงเราก็ยังคงแนะนำว่าให้คุณห้ามรับประทานหรือได้รับสารอาหารตัวที่คุณแพ้แล้วเกิดอาการแพ้แบบรุนแรงอย่างเด็ดขาดนะครับผมเนาะอันนี้คือข้อแรกอันที่2ครับก็คือเรื่องของการใช้ยาคราวนี้การใช้ยาเนี่ยเราต้องบอกเลยว่า ยาที่ใช้ในการรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยก็มีมากมายหลายตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่าโรคภูมิแพ้ที่คุณเป็นยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นกลุ่มของภูมิแพ้จมูก ถ้าเป็นโรคภูมิแพ้จมูกเนี่ยยาที่เราจะใช้รักษาก็มีทั้งยากิน แล้วก็ยาพ่นจมูก ซึ่งยาพ่นจมูกเนี่ยก็จะเป็นพวกสเตียรอยด์พ่นจมูกหรือยาแก้แพ้ชนิดพ่นจมูกก็มีนะครับ2พวกโรคหอบหืดหรือโรคหืดเนี่ยยาที่เราใช้รักษาหลักๆ ก็คือยาสูดกับยาพ่นสเตียรอยด์นะครับเนาะนอกจากนี้ครับก็มีพวกยาแก้แพ้ชนิดต่างๆ มากมายเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้มีในท้องตลาดนะครับยาแก้แพ้เนี่ยก็จะมีบทบาทในการรักษาเช่นภูมิแพ้จมูกอย่างที่บอกไปแล้วโรคลมพิษนะหรือบางคนเนี่ยช่วยเอามาใช้ลดอาการคันในเด็กที่เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะครับยาตัวที่ 3 หรือยากลุ่มที่ 3 หรือแบบที่ 3 ที่เราจะใช้กันในการรักษาโรคภูมิแพ้ก็คือพวกยาทาชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นยาทาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยาทาเนี่ยมันจะมีบทบาทในการรักษาคนที่เป็นพวกผื่นภูมิแพ้ผิวหนังหรือผิวหนังอักเสบจากโรคภูมิแพ้ ซึ่งยาทาที่เราจะใช้กันบ่อยๆเลยก็คือ 1 ยาทาสเตียรอยด์นะครับแล้วก็มียาทาที่เป็นเขาเรียกว่าในกลุ่มเขาเรียกเป็นกลุ่มของ calcineurin inhibitor antagonist นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นยาทาแบบพิเศษที่ใช้ในการรักษาเด็กที่เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังครับผมสำหรับการรักษาอันที่3เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นการรักษาโดยใช้วัคซีนภูมิแพ้ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยหรืออาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับหลักการรักษาของการใช้วัคซีนภูมิแพ้ก็คือ เราใช้ตัวสิ่งที่คุณแพ้นั่นแหละใส่ให้กลับเข้าไปในตัวคุณ เช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นภูมิแพ้จมูกนะครับ แพ้ไรฝุ่นเนาะ แพ้ฝุ่นพวกขนสัตว์นะ แพ้แมงสาบ เราก็จะเอาน้ำยาที่สกัดมาจากไรฝุ่นนี้แหละ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่แบบคุณแพ้นั่นแหละ เอามาใส่กลับให้คุณ ในปัจจุบันครับ วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยที่ใช้ในการรักษาพวกภูมิแพ้ทางเดินหายใจเนี่ย ก็จะมีทั้งแบบ 1 แบบฉีดเข้าไปที่ชั้นไขมันใต้ผิวหนัง แล้วก็เป็นแบบอมใต้ลิ้นด้วย ปัจจุบันเมืองไทยเรามีแล้วนะครับเนาะ นอกจากนี้ครับในเรื่องของการแพ้อาหารเนี่ย การเอาหลักการของวัคซีนภูมิแพ้มาใช้ในเด็ก หรือว่าผู้ใหญ่ที่แพ้อาหารก็มีแล้วเหมือนกันในประเทศไทย ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่แพ้นมวัวสมัยก่อนเราก็จะบอกเลยว่าเออหยุดเลยนะห้ามกินโดยเด็ดขาด แต่เดี๋ยวนี้เราพบแล้วว่าในเด็กบางคนที่มันหายช้าจริงๆเนี่ยคือเข้าโรงเรียนแล้วอะยังมีอาการแพ้ได้อยู่เลย ขนาดเผลอไปกินก็ยังแพ้ได้อยู่เนี่ยก็อาจจะเอาหลักการของการทำวัคซีนภูมิแพ้มาใช้ได้ก็คือให้สิ่งที่เขาแพ้ละให้กลับกินเข้าไป แต่จะต้องอยู่ในความควบคุมอยู่ในดุลพินิจของคุณหมอผู้ทำการรักษา แล้วก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้วยครับ